หลังจากที่น้องๆ ได้รู้จักความหมายของการเล่าเรื่องไปแล้ว วันนี้จะพามาเรียนรู้เรื่องความสำคัญของการเล่าเรื่องครับ ปัจจุบันการเล่าเรื่องมีความสำคัญมาก และถูกนำไปใช้ในทุกด้าน เช่น ด้านการศึกษา ด้านความบันเทิง ด้านการตลาด เพราะคำพูดข้อความที่เล่าออกไปมีผลต่อการตัดสินใจ การซื้อ การชื่นชอบของคนโดยตรง ผู้ที่สามารถเล่าเรื่องได้ดี ย่อมมีโอกาสประสบความสำเร็จในการสื่อสารได้ง่ายกว่า ทำไมการเล่าเรื่องถึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการสื่อสารความต้องการของผู้เล่าไปสู่ผู้ชม เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ หนึ่ง การเล่าเรื่องกระตุ้นให้สมองทั้งสองซีกทำงานควบคู่กัน สมองของมนุษย์แบ่งออกเป็นสองซีก การเล่าเรื่องจะกระตุ้นให้สมองทั้งสองซีกทำงานควบคู่กัน ขณะที่กำลังฟังเรื่องเล่า สมองซีกซ้ายของผู้ชมจะถูกกระตุ้นให้ทำงาน โดยจะรับรู้และเข้าใจข้อมูลตัวเลข ภาษา ส่วนสมองซีกขวาจะทำให้ผู้ชมมีอารมณ์ร่วม เกิดจินตนาการ และมีความรู้สึกอยากติดตามเรื่องราวต่อไป สอง การเล่าเรื่องสร้างสายสัมพันธ์กับผู้ชม สิ่งที่นักเล่าเรื่องต้องทำคือพยายามทำความเข้าใจผู้ชมของตัวเองให้ได้มากที่สุด เรื่องราวที่ใช้ในการเล่าควรเป็นเรื่องราวที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกมีอารมณ์ร่วม อาจจะเป็นเรื่องราวง่ายๆในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องราวสวยหรู สามารถเล่าถึงความอ่อนแอ หรือสิ่งที่เคยทำผิดพลาด เพราะทุกคนเคยพบเจอกับสิ่งเหล่านั้น หากผู้ชมเคยมีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกับเรื่องเล่าของเรา เราจะประสบความสำเร็จในการสร้างสายสัมพันธ์กับผู้ชมได้ครับ สาม การเล่าเรื่อง ทำให้เรื่องยาก กลายเป็นเรื่องง่าย ทำเรื่องที่ไม่น่าสนใจ ให้กลายเป็นเรื่องน่าสนใจได้ เพราะการเล่าเรื่องที่ดี จะประกอบด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ มีความเชื่อมโยงหลายเหตุการณ์ภายในเรื่อง เป็นการเล่าที่ถูกเรียบเรียงอย่างเป็นระบบ และทำให้ผู้ชมเข้าใจเรื่องราวได้ง่ายขึ้น มีการสร้างอารมณ์ร่วมกับผู้ชม จึงทำให้เรื่องเล่ามีความน่าจดจำ และเกิดเป็นความน่าประทับใจมากยิ่งขึ้น สี่ การเล่าเรื่องทำให้เกิดจินตนาการ หากชีวิตคือการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด มนุษย์ย่อมต้องการการจินตนาการอย่างไม่สิ้นสุดเช่นเดียวกัน เมื่อจินตนาการช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ หรือความเข้าใจของมนุษย์ได้ การเล่าเรื่อง จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้เราสื่อสารกับผู้ชมได้อย่างตรงประเด็น เข้าใจง่าย และทำให้เกิดจินตนาการ ห้า การเล่าเรื่อง สร้างความน่าสนใจ น้องๆคนไหนเคยใช้เวลาดูหนังได้ทั้งวัน หรือดูคลิปวิดีโอที่ตนเองสนใจ หรืออ่านนิยายที่ชื่นชอบได้หลายเรื่องติดกัน โดยไม่อยากหยุดพักไหมครับ พี่ก็เคยเหมือนกันนะครับ นั่นเป็นเพราะเรื่องเล่าเหล่านั้น ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของหนัง คลิปวิดีโอ หรืองานเขียน มีความน่าสนใจ ชวนให้เราอยากติดตาม และทำให้สามารถจดจำเรื่องราวเหล่านั้นได้ อย่างไม่น่าเบื่อนั่นเองครับ น้องๆ เข้าใจถึงเหตุผล ที่ต้องใช้การเล่าเรื่องในการสื่อสารแล้ว ส่วนการเล่าเรื่องแบบไหน ที่จะทำให้ผู้ชมติดอกติดใจ และอยากติดตามเรื่องเล่าของเรา ไปดูกันครับ หนึ่ง เริ่มต้นให้น่าสนใจ เพราะสิ่งแรกที่กลุ่มเป้าหมายของเราต้องอ่านหรือรับชม คือการเกริ่นนำ หากเราเริ่มต้นได้น่าสนใจ ก็จะทำให้ผู้ชมเปิดใจ รับฟังประเด็นที่เราต้องการสื่อสาร สอง ห้ามลืมข้อความที่จะนำมาใช้ขยายความหมายของประโยค หรือสภาพแวดล้อมของสิ่งสิ่งหนึ่ง เพราะการขยายความจะสามารถช่วยอธิบายสิ่งที่เราต้องการสื่อสารให้ผู้ชมเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งนักเล่าหลายคนอาจจะลืม เพราะไปเน้นให้ความสำคัญกับเนื้อหา หรือประเด็นที่ต้องการสื่อสารเพียงอย่างเดียว สาม การปรากฏตัวของฮีโร่หรือการปรากฏตัวของพระเอก นางเอกที่เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องราว เช่น จุดเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้ได้รับพลังพิเศษอะไรบางอย่าง จะทำให้เรื่องราวของเราไม่เรียบง่ายจนเกินไป และยังสามารถสร้างความน่าสนใจให้กับผู้ชม สี่ จบให้ประทับใจ การเล่าเรื่องในตอนต้นจะเป็นการสร้างความน่าสนใจของเรื่องราว แต่จุดจบจะเป็นการสร้างความน่าจดจำนะครับ ถ้าอยากให้การเล่าเรื่องของเราประสบความสำเร็จ เราต้องทำให้ผู้ฟังจดจำเรื่องราวได้ แม้เวลาจะผ่านไปแล้ว ห้า การเล่าเรื่องที่ดีต้องมีข้อคิดหรือบทเรียนให้แก่ผู้ชม เช่น การได้รับผลของการกระทำที่ทำไม่ดีต่อคนอื่น หรือความสำเร็จของตัวละครที่ได้มาจากความพยายาม หรือการลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่มีความสุข วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการเล่าเรื่อง เทคนิคของการเล่าเรื่อง รวมถึงแนวทางของการเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี น้องๆ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ ค่อยๆคิดและฝึกฝนไปทีละนิด ศึกษาชีวิตผู้คนในสังคมให้มาก เพราะยิ่งเราเข้าใจผู้คนได้มากเท่าไหร่ เราก็มีโอกาสจะเล่าเรื่องที่ผู้คนสนใจได้มากเท่านั้น ที่สำคัญไม่ว่าจะเล่าเรื่องแบบใด ใช้สื่อหรือช่องทางใด น้องๆต้องวิเคราะห์ได้ว่าเนื้อหาสื่อและสารสนเทศจะส่งผลกระทบต่อตนเอง ผู้อื่น และสังคมได้ ต้องเลือกเนื้อหาที่มีสาระ มีประโยชน์ และเหมาะสมกับผู้ชมด้วยนะครับ